แล้วทำไมไม่กอด
เดี๋ยวเรา
เราเอาภาพอยู่ทำไมไม่กอด
ให้ทนายตั้มรอ
อ๋อกอดก่อนก่อน
ก่อน
เอากอดก่อนเอาภาพอยู่ ผมต้องการภาพนี้แหละ ผมต้องการภาพนี้แหละ
พอเราอยู่ใกล้ความยุติธรรมเมื่อไหร่เรา
ขอบคุณมากครับพี่ตามครับครับเดี๋ยวเจอกันนะครับที่กกอกครับพี่ ครับผม เอาหลบให้ป้าแตนขึ้นหน่อยเร็ว ลาพี่ตั้มก่อนครับป้าแตนอุ้ย
ขอบคุณค่ะทนายตั้มบ๊ายบายค่ะ
ไม่ดี โอ้ไป ผมคนสุดท้ายครับ
บ๊ายบายให้หน่อย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
ไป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 มาเสือพาไปสัก
ไป ไปดิ เออ เออขึ้นรถ อ้าวครับผมขอบคุณครับ
ค่อยกลับนะเสือค่อยพากันกลับนะ
บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
ปล่อยได้ยังเนี่ย